อะแฮมสวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jona Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Arena Breakout กันเช่นเคยนะครับผมเกมที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับผมโอเคครับผมก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของปืน P90 กันนะครับผมว่าจะมีประสิทธิภาพยังไงบ้าง ผมมองว่า P90 นะครับเป็นปืนที่คุมง่ายแล้วก็นิ่งนะครับผมเหมาะในการฟาร์มอย่างมากนะครับผมหรืออาจจะงบน้อยกว่านั้นนะครับผมก็เป็น ปืนอะไรอะ MP5 นะครับผมใช่ครับปืนที่หลายๆคนเล่นนะครับผม No Scope ก็เล่นได้นะครับผมแล้วเป็นปืนที่ผมชอบเล่นด้วยนะครับผมส่วนมากคนใช้นะครับผมก็จะเป็นกระสุน3นะครับ เดี๋ยวเรามาดู P90 กันก่อนเลยนะครับในวันนี้เราจะมาลุยกันโดยใช้ P90 นะครับผมว่าจะ ดีแค่ไหนนะครับผมในการลงเล่น ในการฟาร์มนะครับผมเอา P90 ไปฟาร์มเนาะโอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับผมว่าจะนิ่งแค่ไหนนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตรงเป้ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ผมจะยิงแบบไม่คุมนะฮะใช่ครับผม จะยิงแบบไม่คุมเนาะว่าจะดีแค่ไหนเนาะ นี่ครับก็ขึ้นฟ้าเหมือนกันนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูว่าเวลาเราคุมจะเป็นยังไงนะครับผมเวลาเราคุมเนาะจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็คุมอยู่นะ ถือว่าคุมอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเวลายิงคนกันนะครับ เวลายิงคนก็จะประมาณนี้เนาะเกาะ6นะครับเห็นไหม เกาะ6นี่ยิงชิวๆเลยนะครับนี่ ชิวมากนะครับผม โอเค เปลี่ยนแม็กก็จะประมาณนี้โอเค นี่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไป ลุยกันในเกมจริงกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะดีแค่ไหนนะครับผมสำหรับP90 นี้นะครับผมไปลุยกันเลย Let's go และในช็อตนี้นะครับผมก็มีตัวอยู่บนชั้น2นะครับผมของจุดซื้อขายผลผลิตนะครับก่อนที่จะขึ้นชาร์จแล้วผมก็ต้องขว้างระเบิดขึ้นก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะครับอยากจะบอกว่าจุดนี้เนี่ยนะครับผมก็ถือว่าเดือดเกือบทุกเกมเลยนะครับผม และเกมนี้นะครับผมก็ได้สุ่มทีมมานะครับผม
Okay.
มาดูว่าจะรอดหรือจะร่วงครับไปรับชมพร้อมกันครับผม ศัตรูขว้างระเบิดมาแบบนี้ใครจะขึ้นก็ขึ้นครับผมถอยแน่นอน เมื่อกี้คือเกือบแตกใส่หน้าเลยนะ หมายถึงระเบิดนะ ดูจากขึ้นเสียงแล้วน่าจะ 2-3 ตัวได้นะครับช็อตนี้ก็รอให้ศัตรูระเบิดหมดนะครับผมก่อนที่เราจะขึ้นไปนี่อันตรายมากนะฮะถ้าศัตรูมีระเบิดอยู่ มีคนอยากรู้อยากเห็นแบบนี้ก็ร่วงไปสิฮะ แม่ระเบิดศัตรูนี่เยอะจริงๆนะครับไม่หมดสักที ทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับว่ามีอะไรแปลกๆไปหรือเปล่า แม่ไอ้เจ้าเพื่อนนี่ก็ อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะครับหมวกกับเกาะนี่ยังไงยังไงอยู่นะฮะเหมือนจะมาเก็บของยังไงอย่างนั้นนะครับผม เห็นกระเป๋าเพื่อนใหญ่ขนาดนี้ผมขออนุญาตเก็บของก่อนละกันนะครับกลัวจะไม่เหลือแม้แต่กระสุน เปิดมาก็เจอกุญแจทองเลยนะครับอะไรจะดวงดีขนาดนั้นถึงจะแค่ดอกละ 30,000 แต่ก็พอจะมีแรงที่จะเดินต่ออยู่นะครับ และอยู่ดีๆครับผมเพื่อนผมก็ซนนิดหน่อยนะครับเดินให้ศัตรูยิงตายจ้อยเลยนะครับ ลงไปนอนกับรากมะม่วงต่อหน้าต่อตาผมเลยนะครับผมนี่ใจหายใจคว่ำเลยเนี่ยว่าผมจะรอดไปได้หรือเปล่าเพื่อนผมลงไปนอนแล้วนะครับ และไม่ถึง5นาทีครับเพื่อนอีกทั้งสองคน ก็ตามกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เหลือผมอยู่คนเดียวชิบหายและงานนี้ ระเบิดลอยมาแป๊บเดียวนะฮะ ทางฝั่งศัตรูก็พร้อมที่จะดันถาโถมผมเข้ามาแล้วนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับผม ล่อซะผมหน้ามืดเลยครับผมจังหวะนี้แต่ผมนี่มั่นใจใน P90 ผมมากๆเลยนะครับผมว่าต้องรอดออกไปให้ได้นะ และใช่ครับผมหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห ใช้ P90 กระบอกเดียวนะครับผม จัดการศัตรูได้ 3-4 ตัวเลยนะจังหวะนี้ก็ได้เวลาที่จะช้อปปิ้งแล้วนะครับผมและเรื่องได้เกิดขึ้นจุดเดิมอีกแล้วนะครับผมจุดซื้อขายผลผลิตนะครับจุดนี้เดือดจริงๆนะครับผมสำหรับจุดนี้เนี่ย และมีตัววิ่งมาโล่งๆแบบนี้ก็ตามนั้นเลยนะครับผมไม่มีทางรอดแน่เลยนะฮะ แม่ปืนไม่มีลูก ดีนะที่ยังยิงดาวอยู่นะครับ และช็อตนี้ครับผมมีเสียงอยู่ข้างหน้าครับผมต้องเข้าไปทักทายกันสักหน่อยแล้วนะฮะ โอ้มาซะใจหายใจคว่ำเลยนะฮะโอ้โหระยะประชิดเผาขนเลย ผมนี่เกือบตายเลยนะท่านผู้ชม และในระหว่างที่ผมเก็บของอยู่นั้นนะครับผมก็ มีตี้ไหนก็ไม่รู้นะครับผมหรือว่าเป็นเพื่อนเขาก็ไม่แน่ใจนะเข้ามายิงผมดีที่ผมยังใส่เกราะ5นะยิงไม่ค่อยเข้าเลยนะครับความรู้สึกนี่เหมือนมดกัดเลยนะฮะกระสุนไหลนี่ และมีเสียงอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็คิดว่าศัตรูจะไปอีกด้านหนึ่งนะฮะผมก็เลยรีบจะไปเก็บของนะครับเพื่อที่จะรีบออกนะครับ โอ้โหเกือบจะรวยอยู่แล้วนะแม่ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันมาดักผมตั้งแต่ตอนไหนนะครับถือ AK กำๆนะฮะโอ้โหยิงเกาะ5พังเลยนะฮะ สรุป ผมตุยฮะท่านผู้ชมโอ้แย่เลย และตัดมาต่อกันที่โมเตลนะครับท่านผู้ชมและเกมนี้ได้มีเจ้าที่อยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แบบนี้เราก็ต้องเข้าไปจัดการกันซะหน่อยแล้วนะครับแต่เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม เพื่อนผมนี่เล่นท่ายากเลยนะฮะกระโดดลงจาก ที่สูงไม่พอนะฮะโดนยิงซ้ำอีก ดีนะยังรอด ใส่พระอะไรวะนี่ ปาระเบิดทีไรไม่เคยโดนศัตรูสักทีนะฮะยกเว้นโดนตัวเองฮะแหม่ โอ้โหล่อซะผมไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับดีนะที่ยิงผมไม่เข้าไม่งั้นผมลงไปนอนแน่ๆเลยนะฮะ อย่าคิดว่าจะรอดนะครับผมถ้าคุณโดน P90 เข้าไปนะฮะ ปืนนี้ดีจริงๆนะครับผมโอกาสรอด ยากนิดนึงนะครับและเหมือนว่ายังไม่หมดนะครับผมยังมีวิ่งอยู่ชั้นล่างอีกนะครับ แม้แต่ซอกเล็กๆน้อยๆผมก็ไม่ปล่อยนะฮะ และเหมือนจะมีคนแอบไม่มิดครับผม หัวโผล่มาได้ยังไงฮะ โมซินเข้าไปครับ ดับเม็ดเดียวเลยฮะ และจากนี้ไปนะครับผมก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับผม และก็ได้ออกอย่างปลอดภัยเหมือนทุกเกมเลยนะครับ ในเกมนี้นะครับผมเรามาต่อกันที่จุดซื้อขายผลผลิตจุดเดิมอีกแล้วนะฮะ จุดนี้เดือดทุกเกมจริงๆนะครับ ยาฮูโดนระเบิดเต็มๆหน้าเลยครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ใส่เกราะ5ผมน่าจะได้ลงไปนอนแล้วนะครับ ขนาดใส่เกราะ5ยังร่วงเลยนะครับ ล้มทีนี้ต้องลุ้นเลยนะครับว่าเพื่อนจะช่วยเราหรือเปล่านะครับ เพื่อนที่สุ่มมาบางคนนี่ก็แย่เหมือนกันนะครับ ไม่ทุบนะฮะบางคนก็ยืนดูนะฮะจากที่เจอมาเนาะ แต่เกมนี้ก็ถือว่าเพื่อนยังดีอยู่นะฮะที่ยังมาชุบผมเนาะแต่ดูแล้วไอ้ตัวที่ผมยิงน่าจะไม่ได้สักอย่างนะฮะแม้แต่ยานะครับ
เป็นคนฆ่าครับน้อง อย่าหิวของนะน้องฮัลโหล เป็นคนฆ่าเนาะ
ในระหว่างที่ผมผ่าตัดและทำการฮิวเลือดอยู่นั้นนะครับผมก็มีอาการแย่งของกันเกิดขึ้นนะฮะข้างล่าง และเมื่อผมออกจากจุดซื้อขายผลผลิตนะฮะ ก็ได้มาเคลียร์ตรงที่โมเตลนะฮะซึ่งไม่มีคนสักคนนะครับผมและเวลาก็ จะหมดนะครับผมก็ได้ถอนกำลัง อย่างปลอดภัยนะและในเกมนี้นะครับผมก็หนีไม่พ้นจุดซื้อขายผลผลิตเหมือนเดิมนะฮะอะไรจะเกิดบ่อยขนาดนั้นก็ไม่รู้นะฮะสำหรับจุดนี้ และสักพักนะครับผมก็เริ่มจะมีคลื่นเสียงวิ่งเข้ามาใกล้ผมเข้าเรื่อยๆนะฮะช็อตนี้ก็ได้แค่ดักรอศัตรูนะครับผม และก็มีการยิงกันกับบอทนะครับผมทำให้ผมมั่นใจเลยนะครับผมว่าต้องเป็นศัตรูแน่นอนนะ และเมื่อศัตรูวิ่งขึ้นบนบ้านนะครับผมก็จะได้เวลาที่จะเข้าไปยิงฟรีนะครับผมช็อตนี้ต้องมีการยิงฟรีกันอย่างแน่นอนนะครับ ล่วงไป2ครับ และเหมือนจะยังไม่หมดนะครับผมมีอีกตัวที่อยู่บนชั้น2นะฮะ ในช็อตนี้นะฮะต้องขว้างระเบิดนำไปก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าอันตรายมาก เสียวหัวกันเลยสักทีเดียวนะฮะ และศัตรูก็ได้ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเลยนะครับช็อตนี้ และในระหว่างนี้ก็ฟาร์มกันชิวๆนะครับผม ฮันแน่ปืนหายครับท่านผู้ชมไปอยู่ตรงนั้นได้ไงโอ้โหจะไม่เป็นไรถือว่าผมให้ละกันนะแค่กระบอกเดียวนะครับผมตัวผมเองถ้าแบกหลายกระบอกนี้ก็คงไม่ไหวถือว่าแบ่งๆกันไปนะครับผมแหมผมนี่ช่างใจดีเหลือเกินนะครับ เปล่าหรอกผมไปไม่หมดยอก และเมื่อผมเคลียร์จุดซื้อขายผลผลิตเสร็จนะครับผมก็ได้มามีเรื่องกับไอ้เจ้าพวกบอสที่โมเตลกันต่อนะครับ แม่บอทอะไรจะโหดขนาดนั้น แต่ในเกมนี้เพื่อนผมนี่โคตรใจดีเลยนะครับรู้ว่าผมเป็นคนเคลียร์ เขาก็ปล่อยให้ผมเปิดเซฟนะครับอะไรเพื่อนจะดีขนาดนี้นะฮะยกให้เลยเกมนี้แต่เซฟแอบเกลือไปหน่อย และเมื่อเวลาผ่านไปสักพักนะครับผมก็มีแขกมาเยี่ยมเยือนกันอีกแล้วนะครับผมเกมนี้ผมจะร่วงหรือผมจะรอดเดี๋ยวเรามาดูกันครับรับรองว่าผมสู้ไม่ถอยอย่างแน่นอน กระโดดมาแต่ละทีใจผมหายวับเลยนะครับ และเหมือนว่าจะมีตัวเจ็บอยู่ใกล้ๆผมนะครับ แม่ช็อตนี้ยิงไม่ตายครับกระสุนหมดเกือบไปแล้วนะฮะ เมื่อผมและศัตรูทำแผลเสร็จนะครับเราก็ได้เวลาที่จะงัดกันต่อนะครับโดยศัตรูนั้นจะดันมาหาผมนะฮะช็อตนี้ ผมถึงกับลงไปนอนเลยนะครับช็อตนี้เจอหมวกอวกาศเข้าให้นะฮะเกือบจะรวยใส่แบบโกโก้ไปโชว์สาวซะหน่อยแล้วนะครับแต่เสียดายยิงไม่เข้าฮะกระสุนกากไปหน่อย ศัตรูนี่ถึงกับบอกว่า หมดกัดกันเลยทีเดียว โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ P90 นะใครคิดว่าดีก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับหรือว่าทุกคนชอบปืนอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะโอเคครับผมก็ส่วนตัวผมนี่ชอบเป็น P90 แล้วก็ MP5 นะเป็นปืนที่เหมาะสำหรับผมเนาะผมชอบเล่นนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะใกล้จะถึง1,000 sub แล้วนะครับผมโยโอเคครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่ติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ